สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แลกของกับดีลเลอร์นะครับ แลกของที่แบบ เราจะแลกของแต่ของนะครับ เราไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ มันก็จะมี แบบนี้นะครับ มันจะมีกระดานอยู่ที่อีเวนต์นะครับอีเวนต์อยู่ที่แผนที่นั่นแหละ แล้วก็เราอย่าเพิ่งกดตอบรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้ดูว่า เขาต้องการอะไรนะครับ อยู่บนแผนที่นะ มันโผล่อีเวนต์เราไม่ต้องไปกดเอาตัวนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ เราจะไม่ได้ไปสองรอบเราไปแค่รอบเดียวนะครับ อันนี้พอเราแลกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับได้เลยนะครับ กลับได้เลย อันนี้เราตีเขาไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ขนาดผมเคยเล่นโปรอยู่นะ แต่ก็ยังฆ่าเขาไม่ได้นะครับ แต่ตามปกติแล้วถ้าเราเล่นโกงเนี่ยมันจะชนะได้นะครับ แต่มันไม่ชนะไม่ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น ผมก็จะมาแบ่งปันแค่นี้แหละครับ ก็คือวิธีแลกของกับดีลเลอร์